สวัสดีครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่รักทุกท่าน คุณเคยรู้สึกไหมครับว่ายิ่งอายุมากขึ้น เรี่ยวแรงก็ยิ่งถดถอยกล้ามเนื้อก็ดูจะหายไปง่ายๆ ทั้งที่เราก็พยายามกินของดีๆอย่างไข่ทุกวัน น่าตกใจนะครับว่าความเชื่อนี้อาจไม่จริง สิ่งที่คุณกินทุกเช้าอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด และอาจทำให้คุณพลาดโอกาสสุขภาพดีไปตลอดชีวิต เพราะมีความลับเรื่องเงินหลายพันล้านบาทที่ถูกซ่อนไว้ ในฐานะคุณหมอผู้มีประสบการณ์ผมเห็นมานักต่อนักแล้วว่าไข่ไม่ใช่ราชาโปรตีนสำหรับผู้สูงอายุอย่างที่เราเคยคิดกันผมยังจำคุณลุงสมบัติวัย 70 ปีที่ทานไข่มานานแต่ขาก็ยังสั่นเหนื่อยง่าย จนเกือบหมดหวังไม่ต้องกังวลครับ วิดีโอนี้คุณหมอจะมาเปิดเผย 6 อาหารราคาประหยัดฮีโร่ตัวจริง ที่จะสร้างกล้ามเนื้อ ให้คุณแข็งแรงเดินคล่องมีพลังในทุกๆ วันสำคัญมากคือต้องดูให้จบนะครับ เพราะความลับข้อสุดท้ายที่คุณหมอจะเปิดเผยนั้น อาจเป็นสิ่งสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้กลับมามีพลังมีความสุขได้อีกครั้ง ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดคุณหมออยากรู้จริงๆครับว่ามีใครเคยรู้สึกเหมือนคุณลุงสมบัติเป็นบ้างไหมครับ ถ้าสิ่งที่ผมเล่ามามันตรงกับความรู้สึกของคุณลองพิมพ์คำว่า ใช่เลยหมอ ในช่องคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่รักทุกท่าน และตอนนี้ไม่ทำให้คุณรอช้าอีกต่อไปเรามาเริ่มต้นด้วยรายชื่อ 6 อาหารราคาประหยัดที่ดีกว่าไข่กันเลยครับ มาดูกันว่าอันดับที่ 1 คืออะไร และทำไมมันถึงทำให้ไข่ไม่ใช่ราชาแห่งโปรตีนอีกต่อไป ในอันดับที่ 1 ที่หลายคนอาจมองข้ามไปแต่กลับเป็นเหมือนอาวุธลับชั้นดีที่จะช่วยให้คุณปู่คุณย่าต่อสู้กับภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ นั่นก็คือคอตเทจชีสครับถึงแม้ไข่จะถูกยกให้เป็นโปรตีนราคาถูกมาตลอดแต่คุณหมออยากบอกว่าคอตเทจชีสให้โปรตีนสูงถึง 11 กรัมต่อ 100 กรัม แถมยังมีแคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามิน B และที่สำคัญที่สุดคือเคซีนครับเคซีนนี่แหละคือโปรตีนพิเศษที่ร่างกายเราจะย่อยอย่างช้าๆค่อยๆปล่อยสารอาหารไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อได้นานหลายชั่วโมง คุณปู่คุณย่าลองคิดดูนะครับ พอเรานอนหลับไปทั้งคืนร่างกายเราก็เหมือนรถที่น้ำมันใกล้จะหมดพอตื่นเช้ามาการได้เคซีนเข้าไปก็เหมือนเติมพลังงานให้กล้ามเนื้ออย่างต่อเนื่องคอตเทจชีสจึงไม่ได้แค่หยุดการสลายของกล้ามเนื้อเท่านั้นนะครับ แต่มันยังช่วยให้กรดอะมิโนค่อยๆซึมซับเข้าสู่กล้ามเนื้อเพื่อซ่อมแซมและฟื้นฟูไปตลอดช่วงเช้าเลย เรื่องนี้ไม่ได้มาจากการคาดเดานะครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจจากวารสาร British Journal of Nutrition ในปี 2012 เขาพบว่าผู้สูงอายุที่ทานอาหารที่มีเคซีนอย่างคอตเทจชีสมีอัตราการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อตอนกลางคืนสูงกว่าคนที่ไม่ทานถึง 25% เลยนะครับ หมายความว่าแม้ตอนที่เรานอนหลับกล้ามเนื้อของเราก็ยังได้รับการดูแลซ่อมแซมอยู่ ตลอดเวลานี่มันสุดยอดจริงๆครับ คุณหมอมีเรื่องเล่าของคุณลุงสมบัติวัย 70 ปีอดีตคนขับรถบัส ที่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีลุงสมบัติกินไข่ทุกเช้ามาหลายปีแต่ขาก็ยังสั่นเวลาที่ต้องยืนนานๆ จนลูกสาวเขาลองแนะนำให้ทานคอตเทจชีสคู่กับผลไม้ไม่กี่ครั้งต่อสัปดาห์หลังจากนั้น ไม่นานลุงสมบัติก็เริ่มรู้สึกว่าขาตัวเองเบาขึ้นเดินขึ้นบันไดได้ง่ายกว่าเดิม และมีพลังงานเหลือเฟืออยู่กับเขาได้ทั้งวันเลยครับอาหารที่แสนถูกในตู้เย็นนี่แหละกลับช่วยเขาได้มากกว่าไข่ที่กินมานานเสียอีก หลายคนอาจคิดว่าคอตเทจชีสไม่อร่อย หรือดูเชยไปหน่อยนะครับ แต่คุณหมอแนะนำให้ลองทานคู่กับผลไม้สดๆ ราดน้ำผึ้งบางๆ หรือจะทาบนขนมปังโฮลเกรนก็ได้นะครับ มันอร่อย และมีคุณค่ามาก แถมราคาก็ถูกแสนถูกประมาณ 14-21 บาทต่อ 100 กรัมเท่านั้นถูกกว่าไข่เนื้อสัตว์ หรือแม้แต่ผงโปรตีนหลายยี่ห้อเลยนะครับ นี่จึงเป็นทางเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับคุณปู่คุณย่าที่อยากรักษากล้ามเนื้อ ให้แข็งแรงไปได้นานๆ แม้จะอายุ 70 หรือ 80 ปีแล้ว ก็ตามครับ ถ้าคุณปู่คุณย่าคิดว่าคอตเทจชีสนี่แหละคือสิ่งที่เรากำลังมองหาลองพิมพ์คำว่า โปรตีนดี ในช่องคอมเมนต์ให้คุณหมอหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าเราเข้าใจตรงกันครับ ในอันดับที่ 2 นี้คุณหมออยากพูดถึงอาหารที่หลายคนมักคิดว่าเป็นแค่คาร์โบไฮเดรตธรรมดาธรรมดาอย่างข้าวโอ๊ตครับแต่ความจริงแล้วข้าวโอ๊ตนั้นเป็นหนึ่งในอาหารที่ถูกที่สุดคุ้มค่าที่สุด แถมยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้คุณปู่คุณย่าได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ รู้ไหมครับว่าข้าวโอ๊ต 100 กรัมให้โปรตีนสูงถึง 17 กรัมมากกว่าไข่ ในปริมาณเท่ากันเสียอีก แถมยังเต็มไปด้วยธาตุเหล็กสังกะสีแมกนีเซียม และใยอาหารที่สำคัญต่อร่างกายเราเป็นอย่างมาก เลยครับคุณหมออยากเน้นย้ำเรื่องเบต้ากลูแคนในข้าวโอ๊ตนี่แหละครับเบต้ากลูแคนเป็นใยอาหารมหัศจรรย์ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้น ส่งผลให้กล้ามเนื้อได้รับออกซิเจน และสารอาหารอย่างเต็มที่นี่คือสิ่งที่โปรตีนจากไข่ทำไม่ได้นะครับ คุณปู่คุณย่าคุณปู่คุณย่าคิดว่าไงบ้างครับ ลองคอมเมนต์ ว้าว ถ้าคุณเพิ่ง รู้เรื่องนี้ ประโยชน์เหล่านี้ล้วนช่วยให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น และยังให้พลังงานที่สม่ำเสมอในตอนเช้าอีกด้วยครับ มีงานวิจัยจากวารสารโภชนาการสุขภาพ และวัยชราเมื่อปี 2015 เขายืนยันเลยนะครับว่าผู้สูงอายุที่ทานธัญพืชไม่ขัดสีรวมถึงข้าวโอ๊ตเป็นประจำจะมีสมรรถภาพกล้ามเนื้อที่ดีกว่า และลดความเสี่ยงที่จะรู้สึกอ่อนเพลียได้ถึง 15%เลยนะครับ คุณหมอมีเรื่องเล่าของคุณลุงมนตรีวัย 68 ปีอดีต พนักงานไปรษณีย์ลุงมนตรีกินไข่ผัด เป็นอาหารเช้ามานานหลายปีแต่ก็ยังรู้สึกอ่อนล้าในช่วงสายๆของวันเสมอจนวันหนึ่งเขาได้ลองเปลี่ยนมากินข้าวโอ๊ตแช่เย็นคู่กับนม และถั่วต่างๆ คุณลุงมนตรีก็พบกับความเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาดใจครับ พลังงานของเขามีอยู่เต็มเปี่ยมยาวนานไปจนถึงเที่ยงวัน ขาของเขาก็รู้สึกมั่นคงขึ้นเวลาเดินออกกำลังกายที่สำคัญ คือไม่ง่วงเหงาหาวนอนเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ อาหารที่เขาเคยคิดว่าเป็นแค่คาร์โบไฮเดรตธรรมดาธรรมดานี่แหละครับก็ ลับกลายเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้เขากระปรี้กระเปร่าและแข็งแรงขึ้นในทุกๆเช้า และสิ่งที่ดีที่สุดคือราคาครับ คุณปู่คุณย่าข้าวโอ๊ตราคาถูกมาก เพียงประมาณ 5-7 บาท ต่อ 100 กรัมเท่านั้นข้าวโอ๊ตให้โปรตีนเกือบ 2 เท่าของไข่ แต่เราจ่ายน้อยกว่าหลายเท่าเลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้จำกัดข้าวโอ๊ตคือเคล็ดลับราคาประหยัดที่ช่วยต้านภาวะกล้ามเนื้อลดลงได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ คุณหมออยากให้คุณปู่คุณย่าลองทานดูนะครับ ในอันดับที่ 3 นี้คุณหมออยากพาไปรู้จักกับอาหารธรรมดาธรรมดาที่หลายคนมักมองข้าม แต่กลับเป็นพลังลับชั้นยอดสำหรับผู้สูงอายุในการต่อสู้กับภาวะกล้ามเนื้อลดลงนั่นก็คือ ถั่วชิกพีครับ คุณรู้ไหมครับว่าถั่วชิกพีแบบกระป๋องเพียง 100 กรัมให้โปรตีนสูงถึง 19 กรัมมากกว่าไข่เสียอีก แถมราคาก็ถูกกว่ามาก เลยนะครับ นอกจากโปรตีนแล้วถั่วชิกพียังมีใยอาหารโพแทสเซียมแมกนีเซียม และธาตุเหล็ก ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ล้วนสำคัญต่อกล้ามเนื้อกระดูก และระบบประสาทของเรา ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับร่างกายผู้สูงอายุครับ จุดเด่นที่สุดของถั่วชิกพีก็คือไลซีน ครับไลซีนนี่แหละคือกรดอะมิโนสำคัญ ที่ช่วยสร้างคอลลาเจน คอลลาเจนจำเป็นต่อความแข็งแรงของข้อต่อเอ็น และยังช่วยในการยึดเกาะระหว่างกล้ามเนื้อกับกระดูกของเรา ซึ่งคุณหมอขอบอกเลยว่าไข่ไม่มีไลซีนในระดับที่เพียงพอต่อความต้องการตรงนี้เลยนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่คำบอกเล่าเท่านั้นนะครับ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ ในวารสารโภชนาการ 2016 พบว่าผู้สูงอายุที่ทานถั่วมากขึ้น รวมทั้งถั่วชิกพีมีพลังกล้ามเนื้อที่ดีกว่า และมีความเสี่ยงที่จะอ่อนแรงน้อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ คุณหมอมีเรื่องของคุณลุงวิโรจน์วัย 72 ปีอดีตคนทำสวนที่พึ่งไข่ เป็นอาหารเช้ามาหลายปีแต่ขาก็ยังอ่อนล้า และหมดแรงในช่วงเที่ยงเสมอจนลูกชายแนะนำให้ลองทานสลัดถั่วชิกพีสัปดาห์ละไม่กี่ครั้ง หลังจากนั้นไม่นานลุงวิโรจน์ก็พบว่าตัวเองเป็นตะคริวน้อยลงเดินในสวนได้นานขึ้น และรู้สึกอิ่มสบายท้องไม่หนักท้องเหมือนตอนทานไข่ครับอาหารที่เขาเคย มองว่าเป็นแค่ของกินเล่นกลับกลายเป็นตัวช่วยที่ทรงพลังที่สุดในห้องครัวของเขาเลยครับ ถั่วชิกพีสามารถนำไปใช้ได้หลายแบบนะครับ คุณปู่คุณย่าจะนำไปบดทำฮัมมุสคั่วกรอบเป็นของว่างใส่ ในซุปสลัด หรือจะปรุงให้นิ่มสำหรับคุณปู่คุณย่าที่เคี้ยวยากก็ได้นะครับ และสิ่งที่ดีที่สุดคือราคาแสนประหยัดเพียงประมาณ 9 บาทต่อ 100 กรัมเท่านั้นให้โปรตีนมากกว่าไข่ และเนื้อสัตว์หลายชนิดแต่ประหยัดกว่ามาก ถั่วชิกพีพิสูจน์ให้เห็นว่าการต่อสู้กับภาวะกล้ามเนื้อลดลงไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงบางครั้งแค่ถั่วกระป๋องธรรมดาธรรมดาก็ช่วยให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงได้แล้วครับ ถ้าถั่วชิกพีคือคำตอบที่คุณมองหาลองคอมเมนต์ ถั่วชิกพี ดีใต้คลิปเลยนะครับ ในอันดับที่ 4 นี้คุณหมออยากพูดถึงอาหารที่หลายคนคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆครับ นั่นก็คือเนยถั่วครับคุณปู่คุณย่าอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ของกินเล่นแต่คุณหมอขอบอกเลยว่าเนยถั่วกลับเป็นอาหารที่ทรงพลังอย่างมากสำหรับผู้สูงอายุอย่างเราๆเลยนะครับเนยถั่ว 100 กรัมให้โปรตีนสูงถึง 22 กรัมมากกว่าไข่เสียอีกครับแถมยังมีไขมันดีวิตามินอ e แมกนีเซียม และโพแทสเซียมอีกด้วยนะครับ สารอาหารเหล่านี้ไม่ได้แค่ให้โปรตีนเท่านั้นนะครับแต่มันยังช่วยสร้างเส้นใยกล้ามเนื้อลดการอักเสบ และทำให้ร่างกายของเรามีพลังงานที่คงที่ตลอดทั้งวันเลยครับซึ่งต่างจากไข่ที่ให้แค่โปรตีนเพียงอย่างเดียว เนยถั่วจึงให้ทั้งพลังงานและวัตถุดิบที่กล้ามเนื้อต้องใช้ได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับความลับอีกอย่างคือในถั่วมีอาร์จินีนครับอาร์จินีนนี่แหละคือกรดอะมิโนที่ช่วยเพิ่มไนตริกออกไซด์ทำให้หลอดเลือดของเราขยายตัวเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นและนำออกซิเจนไปสู่กล้ามเนื้อได้มากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ไข่ไม่สามารถทำได้ พักครับ เรื่องนี้ก็มีงานวิจัยยืนยันนะครับ งานวิจัยปี 2017 จากวารสารโภชนาการยุโรปพบว่าผู้สูงอายุที่ทานถั่ว และเนยถั่วเป็นประจำจะมีความเสี่ยงต่อภาวะอ่อนเพลียน้อยลงถึง 35%เลยครับ คุณหมอมีเรื่องเล่าของคุณลุงประดิษฐ์วัย 69 ปีอดีตครูท่านทานไข่ต้มทุกเช้ามานานแต่ก็ยังรู้สึกเหนื่อยง่ายเวลาถือของหรือเดินขึ้นบันได จนวันหนึ่งหลานสาวแนะนำให้ลองทานขนมปังโฮลวีทเนยถั่วไม่กี่สัปดาห์ต่อมาลุงประดิษฐ์ก็พบว่าแขนไม่ล้าเหมือนเมื่อก่อนกำลังมือดีขึ้น และไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเดิมแล้วครับ แค่เนยถั่วหนึ่งช้อนเท่านั้นแต่ให้ผลลัพธ์ที่ไข่ไม่เคยทำได้ตลอดหลายปีเลยนะครับ คุณปู่คุณย่าคิดว่าไงบ้างครับ ถ้าคุณชอบเนยถั่วอยู่แล้ว ลองคอมเมนต์เนยถั่วเลิศใต้คลิปเลยนะครับ ที่สำคัญคือเนยถั่วราคาถูกมากครับ เพียงประมาณ 17-35 บาท ต่อ 100 กรัมเท่านั้นให้โปรตีนมากกว่าเนื้อสัตว์หลายชนิด และถูกกว่าผงโปรตีนหลายยี่ห้ออีกด้วย เนยถั่วสามารถนำไปใช้ได้หลากหลายนะครับ เช่นทาขนมปังโฮลวีตใส่ในข้าวโอ๊ตปั่น ในสมูทตี้หรือทานคู่กับผลไม้ก็ได้ เพราะอุดมไปด้วยพลังงานเนยถั่วจึงเหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุที่ทานได้น้อยแต่ต้องการสารอาหารสูง เนยถั่วพิสูจน์ให้เห็นว่าการสร้างกล้ามเนื้อไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงเพียงแค่เราต้องเลือกอาหารให้ถูกชนิดเท่านั้นเองครับ ในอันดับที่ 5 นี้คุณหมออยากพูดถึงอาหารที่หลายคนมองว่าเป็นของถูกๆติดดิน แต่จริงๆ แล้วมีคุณค่ามหาศาลจนนักวิจัยบางท่านถึงกับเรียกว่า ทองคำสำหรับโภชนาการของผู้สูงอายุ เลยนะครับนั่นก็คือถั่วเลนทินครับ คุณปู่คุณย่าทราบไหมครับว่าถั่วเลนทินแบบแห้ง 100 กรัมให้โปรตีนสูงถึง 25 กรัมเลยนะครับ เทียบเท่ากับปลาซาดีน และมากกว่าไข่อย่างชัดเจนเลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้ถั่วเลนทินโดดเด่น ไม่เหมือนใครคือมันมีสาร อาหารครบชุดทั้งธาตุเหล็กโพแทสเซียม และแมกนีเซียมสารอาหารเหล่านี้ล้วนจำเป็นอย่างยิ่งต่อการทำงานของกล้ามเนื้อ และระบบไหลเวียนของเลือดนะครับ คุณหมออยากเปรียบเทียบกับไข่สักหน่อยครับ ไข่มีโปรตีน ก็จริงแต่กลับไม่มีธาตุเหล็ก และโฟเลตที่เพียงพอสำหรับการสร้างเม็ดเลือดแดง ซึ่งเม็ดเลือดแดงนี่แหละครับที่ทำหน้าที่นำออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อของเราแต่ถั่วเลนทินทำได้ครบถ้วนกว่าครับ ความลับสำคัญอีกอย่างของถั่วเลนทิลคือมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าลิวซีนครับลิวซีนนี่เปรียบเสมือนสวิตช์ที่คอยเปิดการทำงานของกล้ามเนื้อ ถ้าเราขาดลิวซีน ต่อให้เรากินโปรตีนมากแค่ไหนร่างกายเราก็สร้างกล้ามเนื้อได้ไม่เต็มที่นะครับ เรื่องนี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันนะครับ งานวิจัยปี 2019 ในวารสาร โภชนาการระบุว่าผู้สูงอายุที่ทานถั่วอย่างถั่วเลนทินอย่างน้อยสัปดาห์ละ 4 ครั้งจะมีความเสี่ยงที่จะอ่อนเพลียน้อยลงถึง 22%และมีสมรรถนะทางกายภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ คุณหมอมีเรื่องเล่าของคุณลุงสุรชัยวัย 73 ปีอดีต ช่างประปาครับลุงสุรชัย เชื่อมาตลอดว่าไข่คืออาหารที่ดีที่สุดแต่ขาของเขาก็ยังหนักและอ่อนล้าเวลาเดินอยู่เสมอจนภรรยาของเขาลองทำซุปถั่วเลนทินให้ทานสัปดาห์ละไม่กี่ครั้งครับเพียงแค่1เดือนเท่านั้น คุณลุงสุรชัยก็รู้สึกได้ว่าขาไม่ปวดเหมือนเมื่อก่อนเดินได้ไกลขึ้นหายใจสบายขึ้นและร่างกายเบากว่าเดิมมากเลยครับอาหารที่ราคาไม่กี่บาทนี่แหละกลับให้ผลลัพธ์ที่ไข่ไม่เคยทำได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเลยครับ และสิ่งที่ทำให้ถั่วเลนทินยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นก็คือราคาครับ คุณปู่คุณย่าเชื่อไหมครับว่าราคาเพียงประมาณ 7-9 บาทต่อ 100 กรัมเท่านั้น ถือเป็นอาหารที่มีโปรตีนต่อราคาสูงที่สุดในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่อยากสร้างกล้ามเนื้อ โดยไม่ต้องเสียเงินมากถั่วเลนทิลคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบไม่ต้องพึ่งผงโปรตีนไม่ต้องเนื้อรากแพงแค่ถั่วเลนทิลก็เพียงพอแล้วครับคุณปู่คุณย่าคิดว่าถั่วเลนทิลน่าลองไหมครับ ลองคอมเมนต์อยากลองใต้คลิปเลยนะครับ มาถึงอันดับที่ 6 ครับ คุณหมอเชื่อว่าหลายคนอาจมองข้ามอาหารชนิดนี้ไปแต่คุณหมอขอบอกเลยว่านี่คืออาหารที่ทรงพลังที่สุดสำหรับผู้สูงอายุอย่างเราๆนั่นก็คือปลาซาดีนกระป๋องแบบมีเนื้อและกระดูกอ่อนครับ คุณปู่คุณย่าอาจจะคิดว่าปลาซาดีนเป็นแค่ของราคาถูกแต่ความจริงแล้ว มันคือขุมทรัพย์ทางโภชนาการเลยนะครับ ปลาซาดีน 100 กรัมให้โปรตีนสูงถึง 25 กรัมเลยนะครับ เทียบเท่ากับถั่วเลนทิลที่เราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้เลย แต่สิ่งที่ทำให้ปลาซาดีนครองอันดับ 6 ในใจคุณหมอก็คือพลังสำคัญถึง 3 อย่างที่มาพร้อมกันครับ นั่นคือโอเมก้า-3 ที่ดีต่อหัวใจและสมอง แคลเซียม และวิตามินดี ที่มาจากกระดูกอ่อน ซึ่งสำคัญต่อกระดูกของเรามากๆ และคอลลาเจนกับฟอสฟอรัส ครับสารอาหารเหล่านี้ช่วยทั้งสร้างกล้ามเนื้อลดการอักเสบบำรุงข้อต่อทำให้กระดูกแข็งแรง และที่สำคัญคือช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหลังจากการใช้งานใน แต่ละวัน คุณหมออยากให้คุณปู่คุณย่าลองนึกภาพดูนะครับ ในขณะที่ไข่ให้แค่โปรตีนอย่างเดียวแต่ปลาซาดีนกลับให้ชุดเครื่องมือสร้างร่างกายที่สมบูรณ์แบบ ทั้งโปรตีนแร่ธาตุโอเมก้า-3และคอลลาเจนอย่างครบครันเลยนะครับ มีงานวิจัยปี 2015 จากวารสารโภชนาการทางคลินิกแห่งอเมริกาเขาระบุไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่าผู้สูงอายุที่ได้รับโอเมก้า-3ในปริมาณที่มากขึ้น สามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้สูงกว่า 20%เมื่อออกกำลังกายเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับสารอาหารนี้เลยนะครับ นี่คือข้อพิสูจน์ที่แข็งแรงว่าปลาซาดีนมีพลังเหนือกว่าที่เราคิดไว้มากครับ คุณหมอมีเรื่องราวของคุณลุงนิเวศวัย 75 ปีอดีต คนขับรถบรรทุกลุงนิเวศกินไข่วันละ 3 ฟองมานานหลายปีเพราะคิดว่ามันจะช่วยให้เขาแข็งแรงแต่เขาก็ยังคงรู้สึกตึงและเจ็บตามข้อต่ออยู่เสมอจนวันหนึ่งหลานชายแนะนำให้ลองทานขนมปังโฮลวีทปลาซาดีนครับแรกๆคุณลุงก็ยังทำหน้าบูดเพราะกลิ่นของปลาซาดีนครับแต่หลังจากลองทานไปไม่กี่สัปดาห์เขาก็พบว่าตัวเองไม่เจ็บตามข้อเหมือนเมื่อก่อนเดินสบายขึ้นและพลังงานช่วงบ่ายก็ไม่ตกเหมือนเดิมแล้วครับอาหารที่เขาเคยมองว่าเป็นของถูกๆนี่แหละครับกลับเป็นอาหารที่ให้พลังงานมากที่สุดในชีวิตเขาเลยครับคุณปู่คุณย่าคิดว่าปลาซาดีนคือฮีโร่ตัวจริงไหมครับลองคอมเมนต์สุดยอดใต้คลิปเลยนะครับ และสิ่งที่ดีที่สุดคือราคาครับเพียงประมาณ 28 ถึง 35 บาทต่อ 100 กรัมเท่านั้นถูกกว่าเนื้อสัตว์ถูกกว่าผงโปรตีนและถูกกว่าอาหารเช้าหลายอย่างมากเลยนะครับปลาซาดีนยังเก็บได้นานเปิดแล้วกินได้เลย เหมาะที่สุดสำหรับผู้สูงอายุที่สำคัญคือปลาซาดีนพิสูจน์ให้เห็นว่าอาหารที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อไม่จำเป็นต้องแพงเลยสักนิดของธรรมดาธรรมดาอาจเป็นพลังลับที่ร่างกายคุณปู่คุณย่ารอมานานแล้วครับ ไข่ที่เราเคยเชื่อกันว่าเป็นโปรตีนที่สมบูรณ์แบบที่สุดแท้จริงแล้วหลักฐาน ทางวิทยาศาสตร์ ในปัจจุบันบอกแล้วว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นอีกต่อไปครับไข่มีแค่โปรตีน ก็จริงแต่แทบไม่มีสารอาหารสำคัญที่ผู้สูงอายุอย่างเราๆต้องการจริงๆ เลยนะครับ ลองนึกดูสิครับไข่ไม่มีคอลลาเจนสำหรับเอ็นและเส้นเอ็น ไม่มีโอเมก้า-3สำหรับช่วยลดการอักเสบและบำรุงข้อต่อไม่มีใยอาหารสำหรับการย่อย และให้พลังงานที่คงที่และยังไม่มีแคลเซียม หรือวิตามินดีเพียงพอเพื่อเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงที่สำคัญคือไม่มีแมกนีเซียมที่ช่วยให้กล้ามเนื้อหดตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพการที่เราพึ่งพาไข่เป็นแหล่งโปรตีนหลักเพียงอย่างเดียว ก็เหมือนกับการพยายามสร้างบ้าน โดยมีแค่ก้อนอิฐแต่ขาดปูนซีเมนต์นะครับ เรามีวัสดุแต่ขาดสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้โครงสร้างแข็งแรงจริง ๆ ในขณะที่อาหารทั้ง 6 อย่างที่คุณหมอได้แนะนำไปไม่ว่าจะเป็นคอตเตจชีส ข้าวโอ๊ต ถั่วชิกพี เนยถั่ว ถั่วเลนทิน และปลาซาดีนอาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้โปรตีนมากกว่าเท่านั้นนะครับ ราคายังถูกกว่าไข่มาก และที่สำคัญที่สุดคือให้สิ่งที่ไข่ให้ไม่ได้เลยทั้งคอลลาเจน โอเมก้า-3 ใยอาหาร วิตามินดี แมกนีเซียม และสารอาหารสำคัญอื่น ๆ อีกมากมายอาหารเหล่านี้คือ ชุดอุปกรณ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้สูงอายุอย่างเราๆเลยครับ มีคอลลาเจนสำหรับเอ็นมีโอเมก้า-3สำหรับข้อต่อมีใยอาหารสำหรับการย่อยมีวิตามินดีสำหรับก่อน กระดูกมีแมกนีเซียมสำหรับกล้ามเนื้อ และมีโปรตีนคุณภาพสูงสำหรับสร้างกล้ามเนื้อใหม่ สิ่งสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่การหยุดกินไข่นะครับ แต่คือการอย่าพึ่งพาไข่เป็นแหล่งโปรตีนเพียงอย่างเดียว ครับร่างกายของคุณปู่คุณย่าต้องการมากกว่านั้น และอาหารราคาประหยัดเหล่านี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เรากลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง คุณปู่คุณย่าครับ ตอนนี้เราก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้ว หลายปีที่ผ่านมาเราอาจเคยได้ยินว่ากินไข่ ทุกวันจะทำให้แข็งแรงแต่หลักฐานในปัจจุบันชี้ชัดว่าการกินไข่อย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะปกป้องกล้ามเนื้อ และสุขภาพของผู้สูงอายุร่างกายของเราต้องการมากกว่านั้นครับ มันต้องการคอลลาเจน เพื่อให้เอ็นแข็งแรงต้องการโอเมก้า-3เพื่อลดการอักเสบในข้อต่อ ต้องการใยอาหารเพื่อให้พลังงานคงที่ต้องการแคลเซียม และวิตามินดี เพื่อให้กระดูกแข็งแรงต้องการแมกนีเซียม เพื่อช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อ และต้องการโปรตีนคุณภาพสูงจาก อาหารราคาถูกแต่ทรงพลังที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ครับ คอตเตจชีสข้าวโอ๊ตถั่วชิกพีเนยถั่วทูเลนทินปลาซาดีน ไม่ใช่อาหารราคาแพงเลยนะครับ แต่มันคือชุดเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบที่จะช่วยให้คุณปู่คุณย่าสร้างพลังใหม่ ได้แม้จะอายุ 70 หรือ 80 ปีแล้วก็ตามครับ มาถึงช่วงท้ายนี้คุณหมอมีคำถามสำคัญหนึ่งข้อสำหรับคุณปู่คุณย่าทุกท่านครับ คืออะไรคือ 1. ความมุ่งมั่น ที่คุณจะทำให้ตัวเองหลังจากที่ได้ชมวิดีโอนี้จบลงครับ มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ เช่น ฉันจะลองกินข้าวโอ๊ตในตอนเช้าดู หรือฉันจะลองหาปลาซาดีนมากินสัปดาห์ละครั้ง ก็ได้นะครับ ได้โปรดช่วยแบ่งปันความมุ่งมั่นส่วนตัวของคุณลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้หน่อยนะครับ เรามาเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน เพื่อเริ่มต้นก้าวแรกแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีนี้ไปด้วยกันครับ และถ้าคุณปู่คุณย่ารู้สึกว่าวิดีโอนี้มีคุณค่า และเป็นแรงบันดาลใจจริงๆ ช่วยกดไลค์วิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหมอและทีมงานด้วยนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้ติดตามการเดินทางเพื่อสุขภาพดีไปกับเรา และไม่พลาดวิดีโอดีๆที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราทุกท่านอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การกดติดตามธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนของเราชุมชน ที่มุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตให้ดีที่สุดไปด้วยกันครับ สุดท้ายนี้คุณปู่คุณย่าลองนึกถึงใครสักคนที่คุณคิดว่าจำเป็นต้องได้รับฟังข้อความนี้ในวันนี้แล้ว ช่วยแบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับพวกเขาด้วยนะครับ คุณอาจจะกำลังช่วยเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนให้ดีขึ้น ก็ได้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีปัญญา และคุณหมอจะพบกับทุกท่านใหม่ ในวิดีโอหน้าครับ